รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เจอเธอต้องสายหัว ก็ทำมัวจนเกินไป ชอบมาโม้ว่าเป็นใคร เธอน่ะร้ายฉันแอบรู้ ทำเป็นมาว่าฉัน แต่เธอนั้นก็พอกัน อย่าให้แชร์ได้เป็นวัน เป็นวันเธอไม่แน่เท่าไรหรอก แน่จริงก็อย่ารักนะคะถ้าเธอพลาดจะเสียฟอร์มทันทีดูไม่ดีนะคะทำเป็นเก่งคนอย่างเธอน่ะรอฉันน่ะอ่านขาด แน่จริงก็อย่ารักนะคะถ้าเธอพลาดจะเสียฟอร์มทันทีต้องอยู่ใต้บงการเพราะว่าฉันมันแน่กว่าเธออยู่แล้วได้ยินต้องสายหัว ก็ทำมัวสักเกินไป เดี๋ยวก็รู้ใครเป็นใคร ใครเป็นใคร ใครจะพลาดก็คอยดู
นี่คุณหาว่าฉันกับป้าแก้วเป็นขโมยเหรอ
ถึงนี้ฉันจะเป็นแค่แม่บ้าน แต่ก็ไม่เคยคิดจะทำเรื่องชั่วๆแบบนั้นหรอกค่ะ
เสียเวลาไปปรับปรุงโรงงานของเสียดีกว่าไหม จะได้ไม่ปล่อยน้ำเสียทำให้ข้าวชาวบ้านตายหมดแบบเนี้ย
5 ล้านบาท
ฉันไม่ขาย
ทำอะไรของคุณ
ฉันสงสัยว่า นายนี่ มีดีอะไรนักหนา
เธอต้องระวังตัวนะฝ้าย ฉันเป็นห่วง
ต้องอย่างนี้สิคะ ฟิน
และมาอยู่งานผู้ชายส่วนใหญ่ชอบ
เสี่ยจะให้ผมจัดการใครก่อนดีครับ ระหว่างไอ้ประหลัด กับนางฝ้าย
ป้าจะทำอะไรคุณประหลัดอะพอล่าไม่ยอมนะ
พอล่าคือ
ป้าจะฆ่าคุณประหลัดเหรอ ไม่ได้นะป้าพอล่าไม่มีทางยอมให้ป้าทำแบบนั้นเด็ดขาด
ไม่เปล่า ป้าแค่จะสั่งสอนนิดหน่อยเอง
สั่งสอนเหรอ ไม่ทราบว่าป้าเป็นครูตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงได้ไปสั่งไปสอนเขาอะฮะป้า ไม่ได้ละยังไงพอล่าก็ต้องไปบอกคุณประหลัด พอล่าไปหาคุณประหลัดดีกว่าพอล่าไปบอกคุณประหลัดดีกว่า
เดี๋ยวพอล่าลูกพอล่า
<laughs>
ไม่รีบตามไปสิ
<sighs> ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ เกิดมาเพิ่งเจอตัวเป็นๆไอ้เต้า เดี๋ยวสิมานี่มาลงมา อ้ายน่ารักอ่ะ อุ้ยแต่แล้ว
อ๋อเสียครับ คุณพอล่าอยู่นั่นครับ
ฮะนั่นไปรีบไปห้ามสิ
โอเคครับ
จะกัดพี่ไหมอ่ะ
คุณพอล่าครับอย่านะครับ อย่าครับเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า
จับตัวฉันเรียกค่าไถ่เหรอ
เอาครับโอ๊ยโอ๊ยไม่ใช่ครับโอ๊ย
เดี๋ยวหยุดหยุดหยุดก่อนหยุด
คิดจะลุมเหรอ
ไม่ลุม
โอ๊ย ลุมล็อก
โอ๊ยครับโอ๊ยก่อนเดี๋ยว
โอ๊ยอีน่าคนโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ป้าเป็นไงบ้างป้าลุกขึ้นมา
โอ๊ย แกทำอะไรของแกเนี่ยนะคุณหนูแกจะฆ่าพ่อฉันเหรอ
นี่เธอใส่ชุดเหมือนฉันอีกแล้วนะ เอาลายเธอมาเลยดีกว่าวันไหนใส่ชุดอะไรจะได้ไม่ซ้ำกันเร็ว
ก็ได้ เอาสแกนเลย
มันจะซ้ำอะไรขนาดนี้อะ
ติดปะเนี่ยเลดี้พอล่านะ
รูปโปรไฟล์ไม่ได้เลยอะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าฉันจะไลน์บอกกันแล้วกันนะว่าฉันจะใส่ชุดอะไร
โอเค
เอ้าป้า แล้วมานั่งอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะบ้านช่องทำไมไม่ไปนั่งมันเลอะเทอะ ลุกขึ้นมาก่อน
เนี่ยครับ
โชคดูแลพ่อฉันให้ดีได้ไหม
ผมก็โดนครับคุณหนู
แก่แล้วเลอะเลือนเนี่ยมานั่งพื้นเนี่ย
นี่ พ่อเธอเหรอ ฉันก็นึกว่าเขาจะเข้ามาทำร้ายฉันก็เลยปกป้องตัวเองอะ
โอ้โห ปกป้องตัวเองแต่ที่ฉันเห็นเมื่อกี้เนี้ยแกจะฆ่าพ่อฉันมากกว่านะอีนางคุณหนู
ตาย
อ้าวแล้ว นี่แกมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ก็ฉันมากับพี่วายน่ะนี่กำลังจะไปหาพี่วายที่บ้านยายปอฝ้ายพอดี
อ่ะ งงนะ
งงนะ
นี่งงเหมือนกันนะ
อ่ะฮะ
มาด้วยกันแต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็กำลังจะไปหากันงงเหมือนกันนะ
ฉันไปค้างที่บ้านประหลัดมา
ค้างบ้านประหลัด แกทำอย่างนี้ได้ยังไงอะป้าปล่อยก่อนเลยต้องมีเรื่องแน่วันนี้เลือดต้องออกแน่แกทำอย่างนี้ได้ยังไงแกมาพลีกายของแกให้คุณประหลัดแบบนี้แกทำอย่างนี้ได้ยังไง
เธอพูดอะไรของเธออะหลงนางจนโงหัวไม่ขึ้นนี่เธอมีสติแล้วนะว่านางเป็นอะไรอะ
ทำไมคุณประหลัดกับพอล่าแบบนี้ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆพอล่า เห็นผู้ชายดีกว่าพ่อ
นี่เป็นแบบบ้านที่ฝ้ายคิดไว้ค่ะ
ก็สวยดีเหมือนกันนะฝ้ายแต่ว่าน่าจะแพงน่าดูนะ
น้าว่านะล้านหนึ่งก็น่าจะยังไม่พอละ
แล้วถ้าเป็นแบบบ้านดินล่ะคะ
เดี๋ยว นะ อ๋อนี่ไง เออ นี่ดูแล้วก็โอเคเหมือนกันนะ มีให้เลือกหลากหลายแถมไม่น่าจะแพงด้วย
อุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยอะค่ะ อย่างนี้ก็สร้างเป็น10หลังก็ได้นี่คะ
พี่วานคะ ทำอะไรกันอยู่อะคะ
อ๋อกำลังคุยเรื่องฟาร์มสเตย์จ้ะ
สนใจมาแชร์ไอเดียด้วยกันไหมครับ
อ๋อ ไม่ดีกว่าค่ะไม่เห็นจะน่าสนใจเลย กันดารออกขนาดเนี้ยไม่รู้ว่าจะมีคนมาเที่ยวสักกี่คนอะนะคะ
ที่นี่อากาศดีค่ะ ใครๆก็อยากมาทั้งนั้น
ว่าแต่ คุณหมอไม่แวะไปหาปลัดเขาสักหน่อยเหรอคะเห็นว่าเมื่อเช้าอารมณ์ไม่ค่อยจะดีอะค่ะไม่รู้ว่าแอบงอนคุณหมออยู่หรือเปล่าอะค่ะ
คือคุณดาครับคือผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยครับ
เข้าใจค่ะเข้าใจ
นี่คุณปลัดอยู่ที่บ้านเหรอคะ
ค่ะก็เห็นว่าจะออกไปทำงานนะคะ ตลกมากค่ะไม่ไหว
เฮ้ย คุณดา จะทำอะไรเกรงใจเจ้าของบ้านด้วยสิ
ก็ คือดาก็เดินเดินดูอยากจะหากาแฟให้พี่วายนะคะอยากจะชงกาแฟให้พี่วายดื่มสักหน่อย
ถ้าคุณอยากดื่มจริงเนี่ยออกไปทางนู้นแล้วตรงไปเรื่อยๆจะมีร้านขายกาแฟอยู่ค่ะ
แล้วทำไมฉันจะต้องเดินไปด้วย
อ๋อตอนนี้พี่อยากกินกาแฟแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นน้องดาไปซื้อให้พี่หน่อยนะ
แต่มันไกลมากเลยนะคะ
ซื้อให้พี่หน่อยนะจ๊ะ
ก็ได้ค่ะ เพื่อพี่วายเดี๋ยวดาจะเดินไปเองค่ะไกลแค่ไหนดาก็ไป
จ้า
เดี๋ยวดามานะคะ รอแป๊บนะคะ เดี๋ยวมาค่ะ
จ้า
นี่ฝ้าย บ้านเราเองก็มีกาแฟทำไมไม่ให้น้องดาเขากินล่ะ
ดีแล้วล่ะครับนะฟ้า ว่าแต่ เมื่อกี้เราคุยถึงไหนกันแล้วนะครับ มาต่อกันเลยดีกว่า
ครับ
สมมุติว่าในหมู่บ้านของเรา มีทั้งร้านขายหมู มีทั้งร้านขายปลา แล้วก็มีทั้งร้านตัดผม แต่ละร้านเนี่ยก็เป็นสมาชิกของสหกรณ์ ซื้อขายหมุนเวียนกันเองภายในกลุ่ม เงินทองก็จะไม่รั่วไหล เห็นด้วยกันไหมครับ
ก็พูดอย่างนี้ทุกทีแล้วปลัด ให้สหกรณ์เนี่ย มีมากี่ครั้งกี่ครั้งก็เจ๊งทุกครั้งเลยอ่ะ จริงด้วยนะ
แต่คราวนี้จะไม่เหมือนทุกครั้งครับ เพราะว่าผมศึกษาข้อผิดพลาดมาอย่างดี ครั้งนี้
คุณปลั
คุณพอลล่าครับเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
ไม่จริงใช่ไหมคะคุณประหลัดคุณประหลัดบอกพอล่ามาสิคะว่ามันไม่จริง
ก็จะให้ผมบอกอะไรล่ะครับผมยังไม่รู้เรื่องเลยครับ
ก็คุณประหลัดกับเยคุณหนูแบรนด์เนมนั่นน่ะ มีอะไรกันแล้วใช่ไหมคะ
นี่ คุณพอลล่าครับคุณพอลล่าไปเอามาจากไหนครับผมไม่มีวันหน้ามืดตามัวขนาดนั้นได้หรอครับ
จริงเหรอคะคุณประหลัดคุณประหลัดกับเยคุณหนูแบรนด์เนมนั้นไม่ได้มีอะไรกันจริงๆใช่ไหมคะ
จริงครับ
ก็ว่าอยู่เห็นไหมฉันอะพอล่าอ่อยคุณประหลัดอยู่ตั้งนานคุณประหลัดเขายังไม่เห็นเอาพอล่าเลยเนอะใช่ แล้วไอ้คุณหนูแบรนด์เนมนั่นอะมาจากไหนอยู่ดีๆจะมาปาดหน้าปุปะปุปะแล้วมาได้คุณประหลัดไปเป็นไปไม่ได้เนอะใช่ ดีใจที่สุดเลยค่ะคุณประหลัดเนี่ย
นี่คุณพอลล่าครับ คุณมีเรื่องจะคุยกับผมแค่นี้เหรอครับ
มีนะคะมีเรื่องสำคัญด้วยจะคุยกับคุณประหลัดค่ะแต่ว่าระหว่างทางที่พอล่าเดินมา พอล่าลืมอะค่ะ
เอ้า อยู่ที่นี่กันเหรอไหนบอกว่าไปทำงานไง
นี่ยายคุณหนูไฮโซยายคุณหนูแบรนด์เนมฉันจะบอกอะไรให้นะคุณประหลัดเขาประกาศแล้วว่าเธออะ ไม่ใช่สเปค
ลุงคะเอากาแฟอเมริกาโน่หวานน้อยไซรัปนิดเดียวนะคะ
นี่ยายคุณหนูแบรนด์เนมเธอกับฉันยังเคลียร์กันไม่จบเลยนะ
จะเคลียร์อะไรเคลียร์สมองเธอก่อนดีกว่าไหมคะฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าให้เธอยอมรับความจริงสักทีว่าประหลัดเนี่ยเขาไม่ได้ชอบผู้หญิง
นี่ คุณสุดาลำไยคุณพูดอะไรของคุณน่ะทุกคนเขาเข้าใจผิดหมดแล้วเห็นไหม ผมบอกคุณกี่ครั้งแล้วว่าผมไม่ได้เป็นเกย์คุณมโนไปเองทั้งนั้นน่ะเมื่อไหร่จะเลิกบ้าสักที
ใช่คุณประหลัดเขาไม่ได้เป็นเกย์เขาไม่ได้เป็นกระเทยอะไรทั้งนั้นน่ะฉันพิสูจน์มาแล้ว
นี่ออกมาสู่โลกของความเป็นจริงสักทีนึงเถอะรู้ไหมเนี่ยว่านางนี่เนี่ยมั่วขนาดไหน ทั้งไทยทั้งฝรั่งทั้งหมอทั้งวินมอเตอร์ไซค์นี่บางทีนะยังแอบมายุ่งวุ่นวายกับพี่วายของฉันอีกอ่ะคิดดูเองแล้วกันว่ามั่วขนาดไหนอ่ะ
คุณประหลัดคะมันไม่จริงใช่ไหมคะจริงเหรอคะคุณประหลัด
นี่ไปกันใหญ่แล้วครับ ทุกคนครับ ผมไม่ได้เป็นนะครับ
นี่นาย หัดภูมิใจในตัวเองบ้างนะ ลุงคะกาแฟได้ยังคะ
ได้แล้วครับ
หุยลุงฉันสั่งอเมริกาโน่นะ
นี่แหละครับอเมริกาโน่ครับของแท้แน่นอน
รู้แล้วรู้แล้วแต่พี่วายจะกินได้เหรอเนี่ย
ได้สิครับอร่อยมากเลยครับ
อร่อย ใช้ได้นะใช้ได้
นี่คุณลำไยคุณกลับมาอธิบายให้ทุกคนฟังก่อนเลยนะครับ
คุณ
คุณลำไยครับคุณ
เอ้า
ไม่คิดจะอร่อยขนาดนี้เนี่ย พี่วายไม่ต้องกินแล้วนะคะ
นี่คุณ
โอ๊ย นี่นายปล่อยนะเจ็บ
คุณทำอย่างนั้นทำไมอ่ะ รู้ไหมว่าผมเสียหายขนาดไหนนี่ชาวบ้านเขาเอาไปเมาส์กันในกลุ่มไลน์หมู่บ้านกันหมดแล้วทุกคนเขาคิดหมดแล้วเนี่ยว่าผมเป็น
โอ๊ยงั้นก็ดีเลยสินายจะได้ grand opening ไปเลยไม่ต้องมาหนีบแบบเนี้ย
นี่ ผมไม่รู้จะพูดอะไรกับคุณแล้วเนี่ย
นายไม่ต้องมาปฏิเสธเลยนะฉันเชื่อในสิ่งที่ฉันเห็นแล้วก็สัมผัสได้เท่านั้นไม่มีทางเชื่อคำพูดของนายหรอก เอาเถอะ ต่อไปนี้นะนายก็มีแค่หมอนิกรคนเดียวก็พอ
เอานี่ ผมบอกแล้วไงว่า
กลับตัวกลับใจตอนนี้ก็ยังไม่สายนะอย่างที่ฉันบอกนายไงว่าจะเพศไหนเนี่ยก็ควรจะซื่อสัตย์กับความรัก โอเค
ได้ เมื่อกี้คุณบอกผมว่าผมพูดยังไงคุณก็ไม่เชื่อ จะเชื่อแต่เฉพาะสิ่งที่คุณสัมผัสได้เท่านั้นใช่ไหม
ใช่แล้ว
ทีนี้เชื่อหรือยังล่ะว่าผมเป็นผู้ชายแท้
ไอ้บ้า ไอ้บ้าไอ้คนเฮงซวย ทำอะไรลงไปเนี่ย พี่ไม้ ขอโทษ น้องขอโทษนะ พี่ไม้ต้องเป็นเกลียดดาแน่ๆเลย พี่ไม้
แน่จริงก็อย่ารักนะคะถ้าเธอพลาดจะเสียฟอร์มทันทีดู
ฉันจะมาหาเธอที่นี่ได้หรือเปล่า
อยากมาก็มาสิคะ จะมาขอทำไมอะ
แน่จริงก็อย่ารักนะ คะ เจอเธอต้องสายหัว